ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูรถครอบครัวยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นกันแล้วนะคะ ใครๆก็รู้จักนะ Fortuner Legender สองจุดสี่ วี คันนี้เป็นรถขับ สอง นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์น้อยวิ่งไป ห้าหมื่น โลนะคะ คันนี้ถือว่าวิ่งปกติเลย รถขับดีจะไม่พาไปเที่ยวได้ยังไงนะคะ ขอให้มีวินัยเข้าศูนย์เช็คทุกระยะนะคะ นี่ก็เป็นรถที่ดีแล้วนะคะ อีกหนึ่งคันเข้าใหม่ค่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูการทำความรู้จักกันเลยดีกว่านะคะ รถปี ยี่สิบสอง ค่ะ ให้ดูว่าคันนี้นะแม็กยางลงให้ใหม่ด้วยนะคะ ใครไม่ชอบแม็กล้อเดิมพลอยมีนะคะ คันนี้ก็เป็นสีขาวมุกหลังคาดำ Black Top กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เซ็นเซอร์รอบคันไฟหน้า แอล อี ดี นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซล สวยมากๆนะคะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้าไฟเลี้ยว แอล อี ดี ที่ปลายกระจกมือจับโครเมียม หลังคานะคะ เป็นหลังคาดำสวยๆเลยนะคะ ใครก็ชอบรุ่นนี้นะคะ นี่สำหรับด้านหลังทุกคนนะคะ สวยมาก เป็นรถครอบครัวสายสปอร์ต luxury มากๆเลยนะคะ Legender นะคะ เซ็นเซอร์หลังกล้องด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ภายในค่ะ แตะปุ่มยางนะคะ ฝาท้ายเปิดปิดระบบไฟฟ้านั่นเองนะคะ และนี่ภายในค่ะ เบาะพับราบได้วางของได้ปรับเป็นเบาะที่นั่งได้นะคะ ตามสไตล์ของ Fortuner เลยนะคะ แน่นอนว่ารถที่ตั้งใจคัดก็ต้องแบบนี้นะ นี่นะคะ รถเดิมๆนะคะ หลังคานะคะ ภายในสีดำช่องแอร์นะคะ เย็นทั่วถึงทุกที่นั่งแน่นอนค่ะ มี Quick Activate นะคะ ได้ด้วยนะคะ มาดูกันที่ภายในนะคะ ที่นั่งของผู้โดยสารนี่ตัว Legender นะคะ เบาะเขามันเบาะ ที อาร์ ดี ไหมทุกคน คุ้นๆไหม <laughs> นะคะ เป็นเบาะหนังดำแดงนะคะ สวยๆเลย มีที่ชาร์จโทรศัพท์นะคะ เป็น ยู เอส บี นะคะ แล้วก็มีที่ช่องเสียบเหมือนแบบปลั๊กไฟบ้านอะทุกคน นี่ค่ะ รถคือหอมกลิ่นใหม่อยู่เลยอะสำหรับที่นั่งคนขับนะคะ ก็จะได้เบาะปรับไฟฟ้านะคะ เบาะชุดเดียวกัน ลายเดียวกันแบบนี้เลย สวยจัง แอร์เย็นฉ่ำเลยอะทุกคนนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราลองปรับเบาะเล่นกัน เย้นะคะ สะดวกตรงนี้ สาวๆชอบนะคะ ใครๆก็ชอบว่างั้นนะคะ ขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ เอาล่ะนะคะ คันนี้ก็คือเป็นรถที่ขับแล้วแบบฟินมากอะทุกคนจริงๆนะ ใครขับรถเล็กๆมามันเจอคันนี้เข้าไปทุกคน อยากเปลี่ยนใจจังเลย นะคะ สวยอ่ะ กระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ ปุ่ม Push Start กุญแจ Smart Keyless นะคะ นี่นะคะ รถปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์วิ่งไป ห้าหมื่น นะคะ รถเข้าศูนย์เช็คทุกระยะพลอยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วด้วยนะคะ พวงมาลัยนะคะ หุ้มหนังตกแต่งนะคะ ลายแบบลายไม้นะคะ สีดำนะคะ ลายไม้เงาเงาสีดำค่ะ Paddle Shift Cruise Control ทุกอย่างมีให้ครบ สปีกเกอร์รับสายวางสายค่ะ จอตรงกลางใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยทุกคนนะคะ พร้อมกล้อง สามร้อยสิบ องศานะคะ มองเห็นกันรอบคัน ชอบมากนะคะ รู้สึกแบบปลอดภัยอะ่ะ เราเห็นทุกทิศทางอะ่ะ เห็นรถของเราอยู่ตรงไหนเห็นไหมคะ ว้าวมาก แอร์นะคะ เป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ ปรับใช้งานได้ง่ายๆ แบบนี้เลยเป็นตัวเลขดิจิตอลนะ Wireless Charge ที่วางแก้วไฮโซโก้หรูนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้เป็นรถขับสองนะ จะไม่มีฟังก์ชันขับสี่นะคะ Eco Mode Power Mode นะคะ อยู่ตรงนี้นี่ลายไม้สวยๆเลยทุกคน เอาเป็นว่ารถสวยแหละ รถสวยรถปังแหละนะคะ เรื่องคุณภาพทุกอย่างคือตั้งใจคัดมาให้ ภาษีพรบงพรบ ไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มนะ ออกรถใช้เงินเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คือจบทุกอย่าง ฮัลโหล นี่พลอยเองค่ะ <laughs> โอเคนะคะ รถสวยๆอีกคันแล้วนะคะ มาทำให้ใจละลายอีกแล้วใช่ไหมคะ เพื่อนๆบอกนะ ใครที่ subscribe มานานแล้วบ้างมีไหม คันนี้สวยมากอีกหนึ่งคันนะคะ ว่าแล้วก็ต้องรีบจัดนะคะ รีบจองค่ะ Fortuner Legender สองจุดสี่ วี ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้นะคะ ไมล์น้อยวิ่งไป ห้าหมื่น โลกับราคาพิเศษเพียง หนึ่งจุดสองเก้า ล้านเท่านั้นค่ะ ผ่อนเพียง สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ ออกรถใช้เงิน เก้าเก้าเก้า จบทุกอย่างบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยค่ะที่รักนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ออกรถจบทุกอย่าง เก้าเก้าเก้า ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วนะ ขอบคุณค่ะ